พื่อนที่รักทุกท่านเคยได้ยินใครบางคนเยาะเย้ยหรือดูถูกผู้อื่นอย่างง่ายดายบนโซเชียลมีเดียหรือในชีวิตประจำวันหรือไม่ เช่นการดูถูกเจ้านายในที่ทำงานหรือการล้อเลียนรูปลักษณ์ของเพื่อนการเยาะเย้ยที่ดูเหมือนไม่ร้ายแรงเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตของเรา ใน2พงศาวดาร2:23-25 ผู้เผยพระวจนะเอลีชากำลังเดินทางไปตามทางแล้ว มีกลุ่มหนุ่มสาวเยาะเย้ยเขาว่าขึ้นไปสิหัวล้าน ทันใดนั้นหมีสองตัวก็ปรากฏตัวและโจมตีพวกเขาข้อพระคัมภีร์นี้ แสดงให้เห็นว่าคำพูดและการกระทำของเราสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงได้อย่างไรการเยาะเย้ยเพียงเล็กน้อยอาจทำร้ายผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง และอาจย้อนกลับมาหาเราในโลกนี้ขาดแคลนความเคารพที่แท้จริงผู้คนตัดสิน และดูถูกผู้อื่นตามมาตรฐานของตัวเอง แล้วเราจะหาพลังแห่งความเคารพที่ไม่หวั่นไหวได้จากที่ใดในโลกนี้ โลกวัดคุณค่าของเราด้วยความสำเร็จความสามารถ หรือความมั่งคั่งแต่พระเยซูคริสต์ทรงให้คุณค่าแก่เรา โดยไม่มีเงื่อนไขไม่ใช่เพราะเราทำสิ่งยิ่งใหญ่หรือสมบูรณ์แบบ โรม 5:8 ประกาศความจริงอันน่าทึ่งนี้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย โดยที่เมื่อเรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระเยซูมิได้ทรงเมินเฉยต่อสภาพที่เต็มไปด้วยบาปและน่าเกลียดของเราด้วยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระองค์ทรงประกาศว่า เจ้ามีค่าพอที่จะได้รับการช่วยให้รอดบาปของเจ้ามีค่าสำหรับเราถึงขนาดที่เราจะรับมันไว้แทนเจ้า ราคาที่จ่ายเพื่อคุณค่าของเราคือชีวิตของพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ไม่มีการเยาะเย้ยหรือคำวิจารณ์ใดในโลกนี้ ที่สามารถลดคุณค่าอันไม่มีที่สิ้นสุดที่ได้รับการรับรอง โดยการเสียสละของพระองค์ เพราะพระเยซูทรงให้เกียรติเราอย่างลึกซึ้งพระองค์ทรงรับบาปของเราไว้ และผ่านไม้กางเขนทำให้เราคู่ควรแก่การเคารพตลอดไป พี่น้องที่รักอย่าปล่อยให้การตัดสินของโลกทำให้เราสะดุดอีกต่อไป เราได้รับเกียรติสูงสุดผ่านความรักของพระเจ้าแล้วบนไม้กางเขน เมื่อเราได้รับความเคารพที่ไม่หวั่นไหวนี้ในพระคริสต์แล้ว จงแบ่งปันมันสู่โลกใบนี้อันดับแรกจงยึดมั่นในคุณค่าของตนเอง และใช้ชีวิตอย่างมั่นใจจากนั้นเช่นเดียวกับพระคริสต์ผู้ทรงให้เกียรติเราจงให้เกียรติ และรักทุกคนรอบตัวคุณนี่คือความเคารพที่แท้จริงที่เราต้องเผยแพร่จงสร้างสังคมที่สว่างไสวด้วยการให้คุณค่าซึ่งกันและกันด้วยความจริงนี้